สวัสดี FC สูตสโคนน้องพี่น้องเนาะมาพอกันอีกแล้ววันนี้เนาะกับไอทีบ้านนอกน้องพี่น้องเนาะคนบ้านนอกอ้าวทักทายสวัสดี FC สกูตสกคนเด้อร์มันจะมาสอนเกี่ยวกับไอระบบแอนไลน์น้องพี่น้องเนาะมาสอนเกี่ยวกับระบบแอนไลอยสอนตัดต่อวิดีโอผ่านแอปคายมาสเตอร์น้องพี่น้องเนาะคายมาสเตอร์อ้าวคนอื่นมืดทุกคนต้องมีบัญชีเนาะมีบัญชีของเจ้าของแล้วก็มีเพจโต้น้องพี่น้องเนาะ ที่สามารถเข้าพิสโต้ดาวน์โหลดได้น้อพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดบอบอบอมีไอ้บัญชีน่าจะโหลดผู้ได้น้อพี่น้องเนาะต้องไปหาโหลดอ่ะกดเข้าพิสโต้เลยเนาะพี่น้องเนาะกดเข้าพิสโต้เลยเนาะกดเข้าไปน้อพี่น้องอ่าแล้วก็พิมพ์คลายมาสเตอร์พี่น้องอ่าพิมพ์คลายมาสเตอร์พิมพ์ตามข้าพเจ้าเลยโอเคแล้พิมพ์โอเคนะครับพระเจ้าเคยเชิร์ชมันมันขึ้นมาบอคลายมาสเตอร์เนี่ยโชยจุลุมนะพี่น้องเนาะตัวนี้น้อเนี้นี่ย นี่เนาะพี่น้องอกดเข้าไปเลยพี่น้องเนาะกดเข้าไปข้าพเจ้า,าโหลดมาแล้วเนาะมันให้เปิดเลยนะพี่น้อง่อวนผู้ใดยังไม่ได้โหลดมากะกดโหลดเนาะกดเอาโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วกันกดเปิดเลยนะพี่น้องเนาะกดเปิดกันกล้ามาพี่น้องอับ่วนผู้ใดเป็นกับผ่านพี่น้องชวนผู้บ่เป็นกันลองเหตดตามคอยคอยเบิงเนาะแล้วก็เอาไปตัดต่อลงซอ,องย t u b e ของเจ้าของ หรือตัดต่อ,อเพลงตัดต่อ,อยังงก็เลยแต่พี่น้องเห็นได้เมื่อน้องเนาะอาตอนนี้มันขึ้นมาโฆษณาพี่น้องเฮากดกากระบาท,ทิมเลยเนาะส่วนคลิปพวกนี้คอยตัดต่อเลยพี่น้องเนาะวิดีโอของข้าพเจ้าเองที่เคยตัดต่อมาก่อนถ้า,าู้ใดบ่มีกะมันมันจะขึ้นแบบอื่นพี่น้องเนาะส่วนข้าพเจ้ามันขึ้นแบบนี้เนาะก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปเขาสร้างใหม่นาะพี่น้องเนาะเอามาสอนกนสรสางตัวอื่นโบเกียวพี่น้อง เอาเข่ามาเลยเนาะสร้างสร้างใหม่พี่น้องสร้างใหม่ม you know? ันจะขึ้นสิบพกตัวเก้าเนาะพี people, ่น้องเนาะเห็นบ่สิบพกตัวเก้าหรือเก้าต่อสิบพกเก้าต่อสิบพกน่าจะเป็นเฮาเห็ดแนวตั้งแนวตั้งน่าจะไปเห็ดกับไอเฟสบุ๊กเนาะพี่น้องเนาะวิดีโอถ่ายเฟสบุ๊กส่วนอันนี้มันเต็มจอแถวขวางเห็นบ่เวลาเขาถ่ายเวลาเขาถ่ายกล้องเขาถ่ายวิดีโอสิลงอ่าส่องยูทูบเขาต้องถ่ายแนวขวางแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาโทรศัพท์ถ่ายเฮ็ดจังซี่พี่น้องมันจังมันเป็นอาาอาอาจตุรัดในขวางไปน,นี่เนาะสิบเก้าต่อหกเนาะถ้ายภูไถ่ายในตั้งน่าจะเอาเป็นอ่าเก้าต่อสิบหกเนาะชนข้าพเจ้าเลือกาสิบเก้าต่อหกเนาะพี่น้องแล้วก,ก็กดถัดไปทางเทิงเลยพี่น้องเนาะกดถัดไปกดต่อไปนะพี่น้องกดต่อไปเนาะกดเข้าไป,ปอ่ปึ๊บเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะปึ๊บเข้ามาเราจะเลือกวิดีโอเอาเลยเนาะ เลือกหาวิด okay, ีโอสองเอาจะเอาลงเนาะติ ouais, right. ๊กเข้าไปเนาะเลือกหาวิดีโอมาเลยกดติ๊กเข้าไปเนาะติ๊กเข้าไปเลยเนาะติ๊กเข้าไปเนาะวิดีโอดหามาแล้ววิดีโอดหามาแล้ว่น้องนะเอาวิดีโอลงกดลิ้นมึงเนาะกดลิ้นวิโดก่อนสวัสดีเนาะงเอฟซีทุกครูทุกคนน้องวันนี้เนาะสี่ลิ้นไปเนาะ ห้องกระพังกันเลยการเนางกระพังกันเลยวัดฮัตัดมองไรไหนเ้องฮัตตัดมองไรหเอาสิจงมองไรปิดกั้นการมองเห็นเดือดตามใจชอบตัดทางหน้าทางหลังทางกลางแล้วแต่ตัดได้หมดพี่น้องเฟซบุ๊กอ่ะปิดกั้นการมองเห็นเนาะเอาเสียงขึ้นให้กันเห็ุจังไหนให้เดมาเห็นมามาาทงพังมันเป็นยังไงๆเป็นบุ๊กปิดกั้นการมองเห็นก็คือเขาโพสต์เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะ เราเราเราคำนวณว่าเออวิดีโอเฮาสิตัดประมาณใดนเนาะเฮาก็กดเลยเนาะกดให้มันขึ้นสีทองไปนี่สีเหลืองเนาะแล้วก็มาใส่กางไกลพี่น้องใส่กางไกลใส่มีตัดนะแล้วก็เฮาจะตัดทางไหนตัดทางไหนเนาะพี่น้องขอสิตัดทางทางทางหน้าทางหัวมันเนาะเฮากดที่1เลยกดตัวที่1เนาะตัดทางหัวเนาะกดตัวนี้ไปกดตัวนี้ทิมเนาะอ่ะกดเอาเข็นี้เนาะเอาเข็นี่ จะเอาตะเข็บนี้ไปเนาะกดตัวที่หนึ่งตัดกลางสายออกเนาะพี่น้องเนาะทางสายของหัวอ่านเนาะากิกเลยเนาะมันบัตรออกแล้วนะพี่น้องแล้วก็กดเถือกอีพี่น้องกดเถือกกดเถือกเข้าไปแล้วก็กดลินไปสวัสดีเนาะเอฟซีทุกคนูโคตรนนาไปเนาะสิมาสอนอ่าแล้วเราจะตัดอีกมุมไหนมุมไหนมุมข้างก็ตัดออก ทางกลางทางหลังทางหน้าอะไรหมดพี่น้องอ่าเฟซบุ๊กอ่าเจงเจงบอกพี่น้องปิดกันการมองเห็นนะพี่น้องเจงหลายนะตัวนี้เนาะแอปเฟซบุ๊กการสื่อกันการมองเห็นเนาะที่อ่าคนดังๆเขาเห็นนะตัวนี้แหละทุกคนทั้งเฟซบุ๊กนี่กีดกันศึกษาได้เนาะก็คือเขาโพสเลือกเก่าๆเรื่องเดิมๆมานะโพสเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมมันจะกีดกันเขาเบิ่งเห็นในโตัวเก่าหรือบางทีก็ จะเพอาจะเอาออกน้อ hmm. พ no. ี่น้องเนาะจะเอาตัวาโทรศัพท์นี่ออกน้อพี่น้องสีตัดทางหลังออกก็เหมือนกันเช็ดจางในมาหอนนี่เนาะเช็ดจังไนเพิ่มเดีวจัตามกันเลยน้อพี่น้องหยุดน้อพี่น้องเนาะเอากดหยุดอ่าิมาตัดตัวนี้ออกเนาะเอาไปเขียนนี่กดมันจึงสีทองคือเก่าพี่น้องสีสีเหลืองคือเก่าแล้วก็กดกลางไกล กดดังกลาวก็ตัวที่สองเนาะตัดไปทางขวาเนาะของหัวอ่านเนาะกดเบิ่งเนี่ปะยังเหลือซ้ำนี้พี่น้องบันทึกห้องสมัครตัดทางกลางได้ปะบางคนวะตัดทางกลางก็ได้พี่น้องเอาจจะตัดชวนได้ของทางกลางเนาะเพยนเพจใหม่ได้ไหมมันคิดกันเซ็ตจังไหนบันทึกห้อพี่น้องเนาะเซ็ตจังไหนแล้วอพังมึงก่อนพี่น้องเนาะ เราจะเอาชวนใดเอามารีวิวกันึ่งกักดไปหนึ่งมันจะกีดกันเฮาเบิ่งเห็นได้ตัวเก่าเอาเข็นี้เนาะพี่น้องเอาเข็ค่อยว่าประมาณนี้มันจะกีดกันเฮากดนั้นเป็นสีเหลืองคือเก่าแหละแล้วก็กดกลางไกลนาะพี่น้องตัดลงไปนี่ตัดทางกลางกดตัวที่สามแยก ที่ว่านแงะเป็นซองชีกแงะเป็นซองอันนะพี่น้องจะได้เป็นซองได้เยอะเลยแล้เราก็ตัดตัดออกตัวที่เราไม่อยากได้ตัดเป็นตัวกุฏิหนึ่งเนาะตัดออกแล้วก็ตัวนี้เราจะตัดทางหลังมันออกแล้วก็ทำมมาต่อกันเนาะเป็นอันนี้เช็ดชิ่นเนาะทางหลังออกเนาะโอ้เจองว่าพี่น้องกดเไปมาหน่อยกดถูกอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดลินพี่น้องก็คือเขาเล่อเร่าเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆมาน่ะปือคือไปมันละหรือบางที่ก็เห็นแต่เพื่อนเราโอเคแล้วตามใจชอบเนาะคนอื่นเราลงนเขาหมักตามใจชอบอะไรเนาะได้นะมันคีดกันแต่เช็ดจังไรบันนี้พี่น้องมันจะชนกันกับมันเสียงวิดีโอคอยเดาพี่น้อง เนี่ยมาพี่น้องเาสามารถใช้เลเยอร์ต่างๆได้เนาะว่าจะเป็นตัวช้อนว่าจะเป็นอย่างไรอย่างเนาะเาสามารถใช้เพลงเสียงเพลงก็ได้เนาะพี่น้องอเอาเพลงตัวนี้ลงเบิืงถ้าบ่มีกระโดดเอาพี่น้องมันเป็นกาหุบหันเนี่ยเอาไป ดินเมงวัดหมักะกะ้ะกดบวกเข่ากดหาห่างห่านเบิองเอามาเลือกเอาเนาะให้ได้เพียงอย่างเนาะให้ได้แบบแอปพลิแบบไดแบบห้ากระโล,โลดเอาโหลดเอาแล้วก็เข้ามาใส่เนาะแล้วก็ตัดแบบเห้าตัดนัน่นแหละเนาะ เลือกฟังแอะไร่ตอะไรก็เอาเนาะบ้าเอ้ครับผูใ้ใดมีอยู่แล้วมีแม่มียังก็แล้วแต่ได้มีแม่กนะ็เอาแม่ไเอาโหลดมา ใาสา่้พี่น้องมามาหนึ่นงให้ิ่าย่ไดนเนาะกดพงังก <Yeah. S 1> มกด้ันจะลงบ <Yeah. S 1> งก <Yeah. S 1> กดบวกเนาะเปิดลเลยรไป สียงลงอีกนะเอาลงจนมันโอเคนะี้นะอีเนาะมาส้มันยังแห้งลงอีกน้เอาจนสมสำาสเ,เอาลงตัวน,นี้มันจะเป็นเสียงอื่นพี่น้องมันจะบัตถก มันจะเป็นเสียงประมาณไหนนี้เถนะ้ามันปรับขาขึ้นเนาะกับขาขึ้นทำเป็นชูนอ,อมองนี้มันจะเสียงอันตัวนิ้ลงเนาะมันจะเศ้าเนาะจะพอด,ดีพี่นะ้องเสียง อันนี้ยังังดังไปมานีน้อยเอฟซีคุน้องันนี้น้ะสิมาสอนเกี่ยวกับการใส่ a ป e b o o กนะพีัน้องนบะุอาลงอีกนอพี่น้งนะลงอีกลงประมาณเช้าแหละคือคาวนะเนาะ เอาลงสิปายย,ยังมันมันคอยพอยดพี่น้องมันคอยพอดสิบสามเลยพางเลยสวัสดีน้องเอพีซีสุกครูทุกคนนะวันนี้เนาะซิมาสอนเกี่ยวกับอาการน่าจะทราวพอดีเอาขึ้นอีกเนาะกรถือกลินบัง วัดีนาองเอฟซีครูทุกคนน้วันนี้เนาะสิมาสอนเกี่ยวกับการใส่เฟซบุ๊กน้องเนาะเฟซบุ๊กอ่ากันการมงเห็นเาอางเนาะการ้การคิดกันการ ซ่อนกันพีนนนน่น้องยังว่ากัะเนาะกดเองเลยอ๋อนอกันเราจะใส่ออเอฟอื่นได้นะพี่น้องเนาะชุดตัวนี้มันยาวตัดออกเนาะตัดออกกดแกงไก่ตัดออกเนาะเห็นมาเห็นหุก,กางไก่ปะตัดตัดไปตัวทีท่สองเนาะ

ใส่ตัวอนนะักษรเนาะกดตัวทีเนาะทำไมพิมพ์สมัติเป็นตัวลาวตัวไทยในแป้นพิมพ์ของฐานเลยเนาะพิมพ์ได้เนาะพิมพ์อะไรฉันขอจะพิมพ์มากินฮอตเนานะกดตัวลงวลินเบอร์ว่ากินฮอตน,นี่มันจะเกินมาโดนปะเอาสมัติวางไวนอยูนะ่งใช้เนาะอยู่ทางหนานะี่เนาะสมัติวางทางหนาเลย สมัติวางได้ทุกที่แหละสมัติเปลี่ยนผ่อนได้เนาะสมัติเปลี่ยนตัวลงซื้อได้ว่าเอางาสำหรับไเอาตัวนี้ก่อนค่อยเลือกตัวนี้เนาะอ่าถ้าผู้ใด้แบล็คได้ก็ล้านค่าซื้อได้คือกันพี่น้องโหลดเลยเข้าไปโหลดแบบที่เขาโหลดเพลงนงได้เนาะ เดี๋ยวก็เอาตัวนี้อ่อาคำว่าขี้หนอนมันจะขึ้นโดนภายในเนาะถ้าอยา่างไรมันดโดนดึงออกมามันละจากนาทีเจ็ดนาทีแปดน,นาทีแล้วแต่กดลิ้นมาอกด,ดลินน้นมือทบีน้อยเอฟซีสุกครูุิคนนอเวันนี้เนาะสิมาสอนเกี่ยวกับอ่า กเข้ามาข<อ>ี้นอนมันขึ้นมาโดนเนะาะใส่เข้ามาขี้นหอนเนาะเหาสมัดให้มันจางขึ้นมาได้ให้มันจางขึ้นมาเป็นีังไได้เห็นปะหรือให้มันเลื่อนไปๆก็ได้แล้วแต่เป็นป๊อปขึ้นมาก็ไ,ได้เป็นเลื่อนไปทางขวาทางซ้ายได้เหมือนพี่น้องเห็นหม เจงมาพี่น้องเอาขึ้นเอาลงแล้วแต่เลือกเอาประมาณนี้การเคลื่อนไหวของมันเนาะนั่นแหละเจงบ่ช่วมคอยเอาประมาณนี้นี่เอาประมาณนี้ลินเบิงมสิมาสุขคูทุกคนเนับวันนี้เนาะสิมาสอนเกี่ยวกับอ่าการมันคืนโดนผดสามารถตัดออกได้ตัดออกประมาณนี้ กดกาางนะเกงาเกงางกักากางเังางเดียางเาเกาเกางกงกกเกางเอฟซีทุกครูทุกคนเกน,นางเกนางเนางเกาเกี่ยวกับ,าาบกากากางเองงางกางเกงเนาะางกา การการมองเห็นเนาะเห็นจากไหนน้องพี่น้องเนาะสามารถใช้รายละเอ,ะอื่นได้นะพี่น้องสามารถใช้รายละเอ,ะอื่นได้หลายละเอียดมันมันมีดีบ้างไหมพี่น้องสามารถใช้ได้เนาะบางคนอยากใช้แบบขีดเนะาะสมการขีดเปลี่ยนผ่อนเปลี่ยนสีเนาะจากเป็นสีขาวไปเป็นสีแดงก็ได้ มาเอาเป็นสีแดงนะปิดเบาะเดแบบนึงเนอะเป็นสีแดงเลยนะเนาะสีแดงแนละ้วกดถือพี่น้องมากดถือก,กันไปแล้วก็กดลูกช้อนมิกกันเนาะเขาสมาดขีดเลยตอนนี้เนาะมันสิงกันแล้วเนาะ,นะสมารดขีดอาจจะขีดไปได้แล้วแต่ คีดได้พี่น้องชวงคอยขีดบ้านี่เพิ่มๆๆได้หมแต่อารมณ์ใครจะขีดกดดินองกมาถ้ามันโดนมันโดนก็ดึงออกมาได้ตัดแต่งตัวนี้ได้ตัดแต่งต ลายขีดได้กดขึ้นมาตัดกลางไกลเนาะนีะ่มาตัดทิศทางเรื่องนี้เนาะเอาไว้ไว้นะไว้เนาะขึ้นบอดน์นะฮะสามารถสี่เหตุให้มันอ่วาวาดตามหาขีดได้เนาะอันนี้คือความละเอียดของแสงมันเอากดที่รายขีดอีกเนาะ สมาดให้มันสมาดเห็ดมันเลื่อนไปทางไหนก็ได้ีเนาะนนี้มาปรับแต่งแบบโตัวงหญ่พี่น้องเนี่ยขีดเองเนาะลายขีดลายหนามลายยังใส่สบายพี่น้องชุดเจ็งอะไรเนาะโปรแกรมนีเนาะจางหายป๊อปขึ้นมาเลยเห็นปะเคลื่อนไหวเห็นปะชวนคอยเอาเป็นลายเส้นตามขีดเลยเนาะ นี Syria, ่ตัวนี้ดีกว่ามันเป็นยอยังไกต้องพูดติตามหกก็คือองปดกดลิ้นมัอีกนาะมสมัใ่ตัวกันได้แลวยืมัอไนสติกเกอร์บยังบได้เนาะหาสติกเกอร์เนาะมาเลืออ่สติกเกอร์่โมีกะโหลดเนาได้พี่น้องในร้านค้ามีเลดกันมาัเลือกเป็นขนมเนาะขนมปัง ปกติกับขนมปังเนาะขนมปังใหญ่กันไปเขาขยายเข้าไปเนาะให้มันน้อยลงเนาะน้อยลงปุ๊บใหญ่เกินเนยเอามันน้อยลงเนาะอ๋อมันน้อยลงเนาะปุ๊บง่ายสมัยเนาะอ่าขนมปังสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะเอาความเค็มเท่าไหร่เอาปรับแต่งได้เนาะเอากดเลยเนาะ ตามนั่นแหละเนาะแบบแบบแบบเดียวกันเนาะพี่น้องความใส่แบบเดียวกันเลยเนาะความเค็มของขนมเนาะเห็นไหมใส่ซีอย่างเนาะเอาจางลงเอาเค็มเอาสมัยเอาธรรมดาดีกว่าเอาธรรมดา Me, กาเกาเรื่องเดิมๆนะกดเรืงเาเขนมเนาะาสมมาตรได้มันขนมมันขึ้นมาโดนาสมมาตรได้กดสีหูขนมเนาะมันเด้งขึ้นมาเป็นสีเหลืองเนาะใส่ผอนอื่นได้พี่น้องใส่ผอนอือนอ่นได้ใส่เลเยอร์ทับเลเยอร์ก็ได้พี่น้อง ตับได้เยอะไปได้คือข er oh oh ่อยสิเอาปุ่มกดไลน์เนาะอ่ามื้อหน้าสิมาเอามาตั้งมาสอนปุ่มกดไลน์ในห้เนาะอ่ะกดเข้ามาปุ่มกดไลน์ข่อยเฮ็ดแม่นแล้วเนาะปุ่มกดติดตามเนาะกดเอาเนาะแตมันจะบังพี่น้องเนาะจะเยอะจัดเนาะมันจะบังเนานกดติดตามนี่เห็นบ่ข่อยสิเอาได้เยอะนี่ออกเนาะตั้งเันพอดีเนาะ สาวเลยเยอะนี่เอาะเลยเยอะคนติดตามเ,าเานาะกดขข้นมาโคมาคีพี่น้องกดโคมาคีมันจะหายพี่น้องแล้วก็กดเปิดนะมันหายปุ๊บเห็นบะแล้วก็สมากาขยับได้พี่น้องเอามองเหมาะสมเนาะ không có theo dõi à, nào. khác bảo chênh bảo phi nông. anh các có theo này nó này. xe máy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  xe เนาะอัดเสียงว,าว่าเนาะนีะ่มันจะขึ้นมาเห็นบ่มันมีเสียงว่าวได้พี่น้องเห็นบ่เฮาก็สามารถตัดไปก่าได้มันเจง๋งพี่น้องมันเจง๋งฮัลโหลฮัโลโหลฮัโลโหล 3, 1 2 3ฮ<ล>ัลโหลขึ้นมาเลยนี่นะถ้าเฮามัน,น มันสมัติใส่หลายๆอย่างพี่น้องใส้หลายๆอย่างในโปรแกรมเดียวเน,ะวนาะฉันเลยขัจะงัดตอบตัวนี้เลยพี่น้องเลยก็เข,ขอบใจหลาย